สวัสดีค่ะ วันนี้ครูหญิงจะมาแนะนำการใช้ก้างปลาใหญ่ค่ะ เรามาชมกันว่าทำแบบไหนได้บ้างค่ะ เราจะใช้ก้างปลาใหญ่นะคะทำทรงหางม้าธรรมดาค่ะ จับผมรวบมาทั้งหมดนะคะ ก้างปลาใหญ่นะคะ สามารถง้างนะคะ เก็บผมหนาผมบางได้ ง่ายๆค่ะ เราจะใช้ก้างปลาใหญ่นะคะ เกี่ยวบนและก็ปล่อยผมลงมาแบบนี้ค่ะ สำหรับทรงที่สองครูหญิงจะใช้ก้างปลาในแนวนอนค่ะครูหญิงจะเลือกโชว์ตรงฝั่งดอกขึ้นไปข้างบนค่ะ เพื่อนะคะกระจายผมให้มีความเป็นโวลุ่มค่ะสำหรับใครที่ผมบางนะคะ สามารถทำแนวนอนแบบนี้ได้ ลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปทรงที่สามครูหญิงจะใช้ก้างปลาใหญ่นะคะ ติดแนวครึ่งศีรษะนะคะ เพิ่มความน่ารักนะคะตัวนี้นะคะคุณสมบัติของเขาก็คือเพิ่มผมนะคะ ให้มีโวลุ่มและก็ดูสวยงาม สำหรับก้างปลาใหญ่คริสตัลนี้นะคะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจครูอิ๋งเป๊ะเวอร์ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ